ใช้ชีวิตอย่างไรในตอนแก่ให้มีความสุข สุขภาพกาย ดูแลสุขภาพ ตรวจสุขภาพ เป็นประจำทานอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายสม่ำเสมอ พักผ่อนให้เพียงพอ รักษาสุขภาพจิต หากิจกรรมคลายเครียดฝึกสมาธิ พบปะผู้คน เตรียมพร้อมรับมือกับปัญหาสุขภาพ ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บ เตรียมแผนรับมือ ความสัมพันธ์ รักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับครอบครัว เพื่อนฝูงและคนรอบข้าง หากิจกรรมทำร่วมกับผู้อื่น เข้าร่วมชมรมอาสาสมัคร เตรียมพร้อมรับมือกับการสูญเสีย เข้าใจว่าการสูญเสียเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เรียนรู้ที่จะเผชิญหน้า การเงิน วางแผนการเงิน ออมเงินไว้ใช้ยามเกษียณ ลงทุนอย่างชาญฉลาด หารายได้เสริม หางานอดิเรก ทำหาธุรกิจเล็กๆ น้อยๆ เตรียมพร้อมรับมือกับปัญหาการเงิน ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์สำหรับผู้สูงอายุ การใช้ชีวิต หากิจกรรมที่ชื่นชอบทำ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ท่องเที่ยวพักผ่อน ใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมาย ตั้งเป้าหมายในชีวิตหากิจกรรมที่ท้าทาย มองโลกในแง่ดี คิดบวกหาความสุขจากสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ตัวอย่างกิจกรรมที่ผู้สูงอายุสามารถทำได้ ออกกำลังกาย เดินว่ายน้ำเต้นแอโรบิก ยืดกล้ามเนื้อ ทำงานอดิเรก ปลูกต้นไม้ เล่นดนตรี ถ่ายรูปวาดภาพ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เรียนภาษาต่างประเทศ เรียนคอมพิวเตอร์ เข้าคอร์สฝึกอบรม อาสาสมัคร ช่วยเหลือผู้อื่น ทำงานเพื่อสังคม ท่องเที่ยว เที่ยวชมสถานที่ต่างๆ พบปะผู้คนใหม่ๆ พักผ่อน อ่านหนังสือฟังเพลงดูหนังนอนหลับ ข้อควรระวัง ระวังการถูกหลอกลวง ศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจ ระวังอุบัติเหตุ ดูแลตัวเองให้ปลอดภัย ระวังปัญหาสุขภาพจิต ปรึกษาแพทย์ หากรู้สึกเครียดซึมเศร้า สุดท้ายอย่าลืมว่า ความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกัน สิ่งสำคัญคือต้องค้นหาสิ่งที่ทำให้ตัวเองมีความสุข และใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า